สวัสดีค่ะครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ทานอร่อยนะคะส่วนมากมักจะไปสั่งทานตามร้านอาหารใช่ไหมคะแต่เราสามารถทำทานที่บ้านเองได้แบบง่ายๆเลยนะคะวัตถุดิบก็มีไม่มากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะเราใช้สะโพกไก่ทั้งหมด4สะโพกนะคะประมาณ600กรัมนะคะ ส่วนเครื่องเคียงก็จะมีเม็ดมะม่วงนะคะ ประมาณ100กรัมค่ะพริกหวานนะคะเราจะใช้ทั้งสีแดงสีเหลืองส้มสีเขียวใช้ทั้ง3สีเลยนะคะอย่างละครึ่งลูกค่ะ หอมหัวใหญ่อีกครึ่งหัวนะคะพริกแห้งนะคะพริกแห้งพริกชี้ฟ้าประมาณ 3-4 เม็ดนะคะ ต้นหอมเอาไว้โรยหน้าประมาณ2ต้นค่ะแป้งทอดกรอบนะคะ 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะเกลือแกง1ช้อนชาค่ะเราจะไว้คลุกไก่ก่อนที่จะไปทอดนะคะส่วนเครื่องปรุงในการผัด ก็จะมีซอสถั่วเหลือง1ช้อนโต๊ะค่ะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะค่ะผงปรุงรสหมู1ช้อนชาค่ะน้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะคะเพิ่มความหอมด้วยน้ำพริกเผานะคะ1ช้อนชาค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันนะคะ พริกชี้ฟ้าแห้งนะคะ ให้เรามาตัดเป็น ชิ้นเล็กๆลูกเต๋าเหมือนกันนะคะเนี่ย ค่ะวันนี้ครัวแคมป์บ้านๆจะใช้ทั้งหนังเลยนะคะแต่เลาะเอากระดูกออกค่ะ เอากระดูกตรงกลางออกได้เลยนะคะ หั่นเป็นเต๋าได้เลยนะคะชิ้นพอดีคำเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะเวลาที่เราไปชุบแป้งทอดแล้วก็จะออกมาชิ้นพอดีคำเลยค่ะ ใครไม่ทานหนังก็ลอกหนังออกได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราหั่นแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปหมักไก่กันค่ะใส่เกลือไปประมาณ1ช้อนชาค่ะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ3ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็คลุกเคล้าให้ไก่ คลุกกับแป้งนะคะ แค่ติดผิวนิดนึงนะคะไม่ได้ถึงกับเยอะมาก นะคะประมาณนี้ก็พอนะคะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะทอดไก่น้ำมันเริ่มร้อนนะคะให้เราใส่ไก่ลงไปทอดเลยค่ะ เนี่ยค่ะทอดด้วยไฟกลางนะคะแต่ก่อนทอดต้องให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ เนี่ยค่ะพอไก่เราเริ่มตึงๆเราก็จะ กลับด้านนะคะ ให้เขาเหลืองทั่วถึงค่ะ เนี่ยค่ะตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะให้เราเร่งไฟแรงนิดนึงนะคะเพื่อที่จะสะเด็ดน้ำมันเขานะคะ นะคะ ตักพักไว้ได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะตามด้วยกระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองเลยนะคะ ใส่พริกแห้งนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะลงไปผัดให้เหลืองค่ะ ให้เขาส่งกลิ่นหอมเล็กน้อยนะคะซอสหอยนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสหมูนะคะ น้ำตาลค่ะ เนี่ยค่ะผัดให้เขาหอมเลยนะคะ ตามด้วยน้ำพริกเผานะคะ1ช้อนชาค่ะ เพิ่มสีสันนะคะแล้วก็รสชาติจะได้จัดจ้านนะคะ เนี่ยค่ะให้เราใส่พริกหวานแล้วก็ หอมใหญ่ลงไปผัดเลยค่ะ หอมใหญ่กับพริกของเราเริ่มสุกแล้วนะคะให้เราใส่ไก่ที่เราทอดเอาไว้นะคะลงไปเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ซอสเคลือบตัวไก่เลยนะคะ ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์เลยค่ะ ให้ซอสเขาเคลือบไก่กับเม็ดมะม่วงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงของเราก็น่าทานมากๆนะคะเนี่ยค่ะเพิ่มความหอมด้วยต้นหอมนะคะ โรยต้นหอมไปค่ะหากใครชอบเมนูนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครัวแคมป์บ้านๆด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆค่ะ วัตถุดิบและอัตราส่วนเราแนบไว้ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ น่าทานมากๆค่ะทำทานเองที่บ้านก็ได้นะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายและก็อร่อยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันเมนูหน้าค่ะสวัสดีค่ะ